มาค่ะ วันนี้ก็ได้เวลาเข้าครัวกับสมพรแล้วนะคะ เมนูวันนี้เมนูง่ายๆมากเลย ผัดผักบุ้งจ้า ผักบุ้งนะคะก็เป็นผักที่หาง่ายมากๆเลย นี่นะคะกำนี้สิบบาท ถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำกินอร่อยด้วย ไปจ้าไปผัดกันเลย ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อนเลย วันนี้จะมาผัดผักบุ้งไฟไม่แดง <laughs> เพราะว่าผัดทีไรไม่เคยไฟแดงสักทีนะคะ นี่เลยจ้า น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวเลยค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ วันนี้จะผัดใส่หมู หมูสับนะคะ หรือหมูบด นี่จ้า เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วก็จะใส่หมูลงไปเลย นี่นะคะ เราก็ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ ทุกทีผัดสมพรจะไม่ได้ใส่หมูนะคะ วันนี้ใส่หมูลงไป นี่นะคะ ผัดหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสปรุงรส ตามด้วยน้ำมันหอย กะเอานะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณสองช้อน นี่จ้า เราจะผัดตรงนี้ก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาล นิดหน่อยนะคะ ซอสปรุงรสจ้า เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ผักบุ้งนี่นะคะ ผักบุ้งนี่ก็ล้างน้ำเกลือให้สะอาดนะคะ เราจะมาผัดตรงนี้นะคะ ทุกทีสมพรจะใส่เครื่องปรุงรสไปในผักบุ้งเลยนะคะ วันนี้เราจะมาปรุงรสก่อน แล้วก็ค่อยใส่ผักบุ้งนะคะ นี่ ผักบุ้งผัดใส่หมูนะคะ อร่อยอร่อยจ้า เมนูง่ายๆ เมนูอร่อยๆนะคะ ผักบุ้งหาง่ายมากเลย แล้วก็ราคาถูกด้วย แถมกินดีมีประโยชน์นะคะ นี่นะคะ คนไปคนมาให้ผักบุ้งสุกนะคะ กินร้อนๆอร่อยมากๆเลย นี่จ้า อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ผัดผักบุ้งไฟเขียว ไฟไม่แดงแต่อร่อยแรงนะคะ ชิมรสเลยค่ะ เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ ทำอยู่ประจำเลย สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ แกงบ้าง ผัดบ้าง ต้มบ้าง นี่นะคะ เสร็จแล้วไปเลยจ้า สักใส่จาน จานสวยงามมีไก่รอกินอยู่นะคะเพื่อนๆ ผัดร้อนๆ กินร้อนๆ อร่อยนะคะ ผักบุ้งผัดใส่หมูนะคะวันนี้ นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่เลยจ้า ร้อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายด้วย แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ เรามากินกันเลยนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสมพรด้วยนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ